สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นี่ค่ะ เรามีน้ำตกคอหมูย่างมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นไง หน้าตาน่ากินไหมคะ ก็มีผักกับแกล้มนะคะ มีแตงกวาแรดิสแล้วก็ผักกาดแก้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาน่ากินไหมคะ คอหมูย่างเราก็เอาหมูไปย่างนะคะ แล้วก็เอามาหั่นแล้วก็มาทำเหมือนลาบค่ะ นี่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ คอหมูย่างของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมัน หน้าตาน่ากินไหมคะ มาค่ะทุกคนมา กินข้าวกันนะคะ มากินข้าวกับนำ้ตกคอหมูย่างนะคะ เพื่อนๆวันนี้ก็มีเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครยังไม่มีเมนูอาหารก็ลองไปทำดูนะคะ หรือว่าจะไปซื้อก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็มีนำ้ตกคอหมูย่างมาฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน